ซีนที่ดีที่สุดในพรหมลิขิตตอนจบได้เห็นหน้าคุณยายบรรเจิดศรีในวัย เก้าสิบแปด ปี แม้พรหมลิขิตตอนจบจะขัดใจแฟนละครอยู่หลายฉาก เพราะมองว่าพรหมลิขิต อี พี ที่ ยี่สิบหก ตัดจบบทเร็วเกินไป เนื่องจากบางฉากสามารถให้นักแสดงได้นำเสนอให้ดีกว่านี้ได้ แต่สุดท้ายพรหมลิขิตก็จบไปซะอย่างนั้น ท่ามกลางความสงสัยของแฟนละครทว่าหลังจากพรหมลิขิตตอนจบออกอากาศจบเรียบร้อย ก็ได้มีการวัดเรตติ้งออกมา ปรากฏว่าคนดูก็ยังให้ความสนใจอย่างมาก จนเรตติ้งพุ่งสูงไม่ใช่เล่น และก็ยังมีคนดูสดเกือบ สอง ล้านคนในตอนอวสาน แม้จะมีหลายฉากที่แฟนละครงง แต่ก็มีหลายฉากที่ประทับใจ อย่างฉากการมาของคุณยายบรรเจิดศรี ซึ่งในเพจดังอย่างหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ก็ได้โพสต์ถึงซีนที่ตราตรึงในพรหมลิขิตตอนจบ กับฉากที่คุณยายนวล ยายของเกศสุรางค์ ปรากฏตัวในความฝันของทั้งเกศสุรางค์ที่อยู่ในร่างของการะเกด และออกญาวิสูตรสาครโดยทางเพจก็ได้เผยว่า ซีนที่ดีที่สุดของพรหมลิขิตในตอนจบคืนนี้ คือการปรากฏตัวของคุณยายบรรเจิดศรียมาภัย นักแสดงอาวุโสในวัย เก้าสิบแปด ปี ในบทของคุณยายนวล ยายของเกศสุรางค์ ซึ่งในชีวิตจริงคุณยายบรรเจิดศรีเป็นย่าแท้ๆของอึ่ง และเป็นคุณแม่ของคุณศัลยาผู้เขียนบท พร้อมกับแฮชแท็กว่าจากแฟนละครขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะนอกจากนี้นุ่นรมิดาก็ได้เข้ามาส่งหัวใจ ขณะที่แฟนละครต่างก็คอมเมนต์ประทับใจฉากดังกล่าวของคุณยายบรรเจิดศรี ยกให้เป็นซีนพิเศษซีนที่สุดอีกหนึ่งซีนด้วย